สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะอัคคีขยี้บอลนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ 3 ตัวเน้นหน้าช่องเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจน่าเชียร์บ้างสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบก็ตามกันมาได้ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผม แต่ครอบครัวเรามาทุกวันแน่นอนนะครับ โครงการ 3 สเต็ป 3 เรานะครับ สดชื่นมีความสุขทุกวันแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเน้นเยอะแยะมากมายเลย ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรืออยากเพิ่มเติมยังไงลุยกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ใครอยากลุยเพิ่มเติม อยากสดชื่นเพิ่มเติมยังไงนะครับ มาลุยกันได้ในครอบครัวเรานะครับ วันนี้ 3 คู่นะครับสำหรับบินเบานะครับ น่าสนใจสำหรับพรุ่งนี้นะครับ แอตเลติกบินเบาไปเยือนมายอร์กานะครับ บินเบาเนี่ยอันดับที่ 5 มายอร์กาอันดับ 6 ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับ เกมรุกเนี่ยทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ที่เคยเจอกันมานะครับ ที่เคยเจอกันมาของทั้งคู่นะครับ ก็มักจะออกเสมอเป็นประจำนะครับ มักจะออกเสมอเป็นประจำ แล้วก็มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับสำหรับบินเบากับมายอร์กานะครับ ฟอร์มโดยรวมทั้ง2ฟอร์ม 5 นัดของมายอร์กานะ ฟอร์ม 5 นัดของมายอร์กานะครับ ชนะถึง 4 ครั้งเลยนะครับ แพ้แค่ครั้งเดียว แพ้ให้กับเอสปันยอนนะครับ ที่เหลือเนี่ยชนะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชนะเรอัลเบติส 2-1 นะครับ ชนะเรอัลโซเซดัด 1-0 นะครับ ชนะบายาโดลิด 2-1 นะครับ ชนะราโยบาเยกาโน่ 1-0 ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของบินเบาเนี่ย บินเบาฟอร์ม 5 นัดของพวกเขานะครับ เสมอ 1 ครั้ง ชนะ 3 แพ้แค่ครั้งเดียวนะ แพ้กับคิโรนานะครับ 2 นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทั้ง 2 นัดเลย น่าสนใจพอสมควรสำหรับ คู่นี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ไปที่ข้างบนนะครับ ก็เกมรุกดีทั้งคู่แหละนะครับ แล้วก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะครับของทั้งทีมอันดับ 5 เจออันดับ 6 นะครับ ผมว่ามองไปที่ข้างบนได้เลยนะครับ ทั้งมองที่ข้างบนครึ่งแรกแล้วก็ข้างบนเต็มเวลาก็ได้นะครับสำหรับคู่บินเบานะครับ ก็เกมรุกดีทั้งคู่นะครับ 11 ตัวจริงของบินเบานะครับ ฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็ชอบทางด้านของคู่พี่น้องทางด้าน วิลเลียมนะครับ คู่พี่น้องวิลเลียมอินกิวิลเลียมแล้วก็เนโกวิลเลียมนะครับ ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็รอดูว่าทำผลงานกันได้ดีแค่ไหนส่วนตัวเนี่ยเชียร์ไปที่ข้างบนได้เลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเนี่ยชอบไปที่ปอโต้นะครับชอบไปที่ปอโต้เจอกับAVS นะครับ ไปเยือนปอโต้เนี่ยเล่นเป็นเกมเยือนนะครับกำแพงเนี่ยเปิดออกมาต้องชนะเนี่ย2ประตูถึงมีความสุขนะครับ มองโดยรวมแล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกสำหรับปอโต้นะครับ แข่งมา 20 กว่านัดเนี่ยเขาชนะเกือบทั้งหมดแหละนะครับ มีสะดุดแพ้แค่ 2 ครั้งเองใน 20 กว่าครั้งนะครับ ส่วนเจ้าบ้าน AVS เนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ฟอร์ม 5 นัดของพวกเขาเนี่ยนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นะครับ ก็ คิดว่าเปิดบ้านวันนี้เนี่ยรับการมาเยือนของปอโต้เนี่ยเป็นเกมที่ยากแล้วก็เหนื่อยแน่นอนนะครับ ปอโต้เนี่ยก็เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะครับสำหรับในลีกโปรตุเกสของพวกเขานะครับ ก็น่าสนใจสำหรับ 2 ประตูนะครับ 2 ประตูของปอโต้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรวันนี้นะครับ แล้วก็ 2 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยเก็บคลีนชีทมาได้ทั้ง 2 นัดเลยสำหรับปอร์โต้นะก็คิดว่า 2 ประตูเนี่ยไม่น่าจะเกินความคาดหมายของปอร์โต้ได้นะครับ ผ่านแน่นอนสำหรับปอร์โต้หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านไปได้เลยนะครับ คู่ที่3นะครับมาที่คู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับในลีกตุรกีนะครับอันดับ 1 อย่างกาลาตาซารายนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดับ 2 อย่างเบชิงตัสนะครับฟอร์มโดยรวมของเขาที่เคยเจอกันมาเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วมักจะออกข้างบนเป็นประจำนะครับก็ใครอยากเชียร์คู่นี้เนี่ยไปทางข้างบนแล้วก็ ไปที่หน้าบ้านกาลาตาซารายได้เลยส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ทางด้านกาลาฤดูกาลนี้นะครับก็คิดว่าเขาจะได้แชมป์นะครับเขาได้ทางโอซิมินมาค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดพอสมควรนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับ5นัดของพวกเขาเนี่ยเสมอ2นะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทั้ง3นัดเลยนะครับก็ค่อนข้างโหดเหี้ยมมากๆสำหรับกาลาตาซารายฤดูกาลนี้นะครับเบชิงตัสนะครับฟอร์มโดยรวมของเบชิงตัสเนี่ยนะครับ5นัดของพวกเขาเนี่ยชนะ3นะครับแพ้1เสมอ1นะครับชนะ3แพ้1เสมอ1 2นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทั้ง2นัดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยมองข้างบนได้เลยนะครับเวลาเขาเจอกันเนี่ยมักจะออกข้างบนเป็นประจำก็เชียร์ข้างบนทั้งช่วงแรกด้วยครึ่งแรกด้วยแล้วก็เชียร์ข้างบน แทงข้างบนทั้งเต็มเวลาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็หน้าบ้านกาลาตาซารายด้วยไปทั้ง3ระบบได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับก็ใครชอบเนี่ยตามกันมาได้นะครับที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับใครชอบตามกันมาได้ใครไม่ชอบยังไงก็ผ่านได้นะฟุตบอลลูกกลมๆนะผมบอกเสมอนะครับยังไงเนี่ยเข้ามาเห็นภาพกันได้นะครับในกลุ่มของเราแนวทางดีๆมีทุกวันแหละเน้นย้ำในความสดชื่นนะครับ ไหนเลยครอบครัวเราเนี่ยใหญ่ขึ้นโตขึ้นในทุกวันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากไว้3คู่วันนี้นะครับบินเบาปอโต้แล้วก็กาลาตาสลายนะครับบินเบาเนี่ยมองข้างบนนะครับมองข้างบนไว้เลยเจอมายองก้าเนี่ยออกบนเป็นประจำแล้วก็กาลาตาสลายเจอเบชิงตัสเนี่ยเชียร์ข้างบนด้วยแล้วก็หน้าบ้านกาลาตาสลายได้เลยเล่นในบ้านนะผมว่าไม่มีปัญหาสำหรับกาลาตาสลายนะส่วนปอโต้นี้เล่นเป็นเกมเยือนนะครับ 1.5 เนี่ยไม่มีปัญหาเราสำหรับปอโต้แค่ลุ้นประตูที่2ประตูแรกมีแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวขอให้ทุกคนเนี่ย ปังๆกันเหมือนเดิมในทุกคืนนี่แหละนะครับยังไงฝากไว้เท่านี้3ตัวบินเบานะครับมองบนปอโต้นะครับแล้วก็กาลาตาสลายนะครับไปนะครับวันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม